สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานเราร้อยวีหนึ่งนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนใดๆการลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัคร อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสาม อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวของ OKX Exchange นะ ข่าวด่วน OKX Exchange เนี่ย เทรด Margin เนี่ยไม่สามารถซื้อขายได้ตั้งแต่ ได้แต่ขายอย่างเดียวตั้งแต่เที่ยงคืนนะ เที่ยงคืนวันที่แปดนะ ก็วันนี้แหละเที่ยงคืนนะ ก็เป็นเวลาประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะ ก็ผมก็ไม่สามารถซื้อได้ ผมจะซื้อ Margin อ่ะอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นระบบ Margin นะ อ่า ตอนนี้นะ Margin เนี่ยผมอ่ะมีเหรียญหลักๆอยู่ สองแสน เหรียญ อ่ะ ตอนนี้มี สองแสน เหรียญ แต่จริงๆเนี่ยมันต้องขึ้นตรงนี้นะ ว่าสามารถซื้อสูงสุดได้เท่าไหร่ อย่างอันเนี้ยมีขาย ผมมีอยู่ สองแสน เหรียญเท่ากันนะ สองแสนหนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ อ่ะ สองแสนสองพัน แล้วนะ อ่า แต่ผมสามารถ short ได้นะ อ่า แต่ผมไม่สามารถ long ได้นั่นเอง อ่ะ ไปดูเหรียญอื่นกัน ไปดู เอ ดี เอ กันนะ ก็ทุกเหรียญก็จะเป็นเหมือนกันนะ ปกติระบบแบบนี้มันจะเกิดขึ้นบ่อย แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะเกิดจากแอปพลิเคชัน พอเราเข้าโหมดของ พี ซี หรือบน เบราว์เซอร์ พี ซี น่ะ มันก็จะได้นะ แต่อันเนี้ยเพิ่งเจอเจอครั้งแรกที่ที่ที่ไม่สามารถอะอย่างตัวเนี้ยผมมีเหรียญ เอ ดี เอ อยู่ สิบแปด เหรียญนะ สิบแปดจุดสาม เหรียญ อ่า มีเท่ากันนะ ฝั่งซื้อเนี่ยไม่สามารถขึ้นจำนวนสูงสุด คือพูดง่ายๆว่าเราไม่สามารถซื้อได้ เราฝั่งขายเนี่ยเราสามารถขายได้คือ short ได้นะ อ่า คือเขาไม่ให้เราซื้อนั่นเองนะ อาจจะเกิดจากเหตุการณ์อะไรก็ไม่รู้นะ อาจจะตลาดพุ่งแล้วเขาไม่อยากให้เราซื้อตอนนี้นะ อ่ะ ดูเอเวอเรสต์อีกตัวหนึ่งนะกัน อ่ะ สิบ เอ็กซ์ เหมือนกันนะ cross เหมือนกันนะ อ่ะ ตอนนี้ก็กำลังร้อนแรงเลยนะ กำลังจะซื้อสามตัวทั้ง อ่า เอ ดี เอ ทั้ง เอเวอเรสต์ นะ กำลังจะซื้อเพิ่มนะ โอ้ เดี๋ยวทีก็น้อยแหละ มา นี่นะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่สามารถซื้อได้ในช่องของที่มีอยู่ก็ ศูนย์จุดสี่สอง ช่องซื้อนะ ช่องขายก็ ศูนย์จุดสี่สอง นะ แต่ว่าช่องซื้อเนี่ยไม่มีปริมาณสูงสุดให้ซื้อ ช่องขายมีปริมาณสูงสุดให้ขายนะ ก็พูดง่ายๆว่าเขาไม่ให้เราซื้อไม่ให้เรา long นั่นเอง ให้เราจะ short อย่างเดียวนะ โอ้ตลาดพุ่งขนาดนี้จะ short ตายพอดีนะ พี่น้อง โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะ อ่ะ เดี๋ยวก็น่าจะต้องรอดูว่าเขาจะเปิดให้เราซื้อตอนไหนนะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครนะ กระทู้จากโพสต์จังกดคนละหนึ่งคลิกเพื่อสนับสนุนช่องกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลกใบนั้นใครยังไม่สมัครสมัครได้เปิดมาห้าปีโอเค Binance เนี่ยมีระบบเทรด Margin ที่ยอดเยี่ยมนะ OKX เวเทคคริปโตอันดับสองโลกเปิดมา แปด ปี เก้า ปี OKX เนี่ยมีระบบเทรด Margin ดีสุดในโลก KuCoin ไว้ต้นน้ำเกตเดโดแอลแบงค์สายเกมโมบอลโคโลคอยบิทคอยมาเนี่ยขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับเจอกันใหม่ อี พีหน้านะครับบ๊ายบาย